สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับอูอีกแล้วนะคะ กับสาวอุ๊สะใภ้ใต้ วันนี้พาเพื่อนๆมาเดินตลาดค่ะทุกคนมาหากับข้าวไปทานตอนเย็นนะคะ วันนี้เรามาเดินกันที่ตลาดนานาเจริญนะคะ อยู่ที่ ลำลูกกาคลองสองนะคะเพื่อนๆ เป็นตลาดนัดตอนเย็นนะคะ ตอนเย็นเขาจะมาขายโซนฝั่งนี้นะคะเพื่อนๆ ของกินเยอะมากเลยเพื่อนๆนะคะ ขนมหวานมีหมูทอดมีปลาทอดมีของกิน เยอะมากๆเลยนะคะ ใครที่อยู่บริเวณแถวๆนี้ แวะมาได้นะคะเพื่อนๆนะ วันนี้เราก็ว่าจะมาหาเป็นกับข้าวเดี๋ยวจะซื้อเป็นแกงไปนะคะเพื่อนๆ จะซื้อเป็นกับข้าวเป็นแกงไป ร้านขายแกงก็มีเยอะมากๆเลย มีทั้งแกงใต้ แกงภาคกลาง มีหมดเลยนะคะเพื่อนๆนะ นี่มีพิซซ่าด้วยเพื่อนๆ ขนมมีให้เลือกหลายร้านมากๆเลย อันนี้คือแหนมนะคะอุ้ยแหนมก็น่ากินนะคะ เนื้อย่างนะคะ หมูย่างเนื้อย่างมีนะคะเพื่อนๆ นี่ร้านนี้ยังไม่เคยลองทานเลยน่ากินมากๆเลย เป็นบาร์บีคิวเดี๋ยววัน จริงๆวันนี้นะคะ ตอนที่ถ่ายกะว่าจะ <laughs> กะว่าจะซื้ออยู่นะคะ แต่ลืมนะคะเพื่อนๆนะ ก็เลยเดินเลยไปเลย แต่ว่าจะกลับมาซื้อแต่ก็ลืมขากลับนะคะเพื่อนๆ ใครอยู่ใกล้ๆแถวลำลูกกาแวะมาได้เลยนะคะ ตลาดตอนเช้าก็มี ตลาดตอนเย็นก็มีนะคะ ตอนเย็นจะของกินเขาจะเยอะมากกว่านะคะเพื่อนๆนะ เดี๋ยวนี้อูก็จะให้เพื่อนๆเดินชมบรรยากาศตลาดไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆนะ สวัสดีค่ะ
ครับผมครับมิว
เติมแกงเหรอ
เติมแกงหน่อยครับผม
วันนี้กินอะไรดี นู่นไง
มีหลายอย่างอยู่
คั่วไก่
เอาคั่วไก่มีครับผม
คั่วไก่คั่วไก่
คั่วไก่ใบยี่หร่า
อันนี้เป็นอะไรคะ
อันนั้นมันขี้หนูพี่มิว
เอามันขี้หนู
ครับผมมันขี้หนูกับหมู คั่วไก่นี่พี่นุ้
ใช่ เอาส้มปลานี้ด้วยก็ได้
ส้มปลาเนาะปลากับ
อันนี้ใส่อะไรคะ
ปลากระพงกับหน่อไม้ดองวันนี้พี่
หน่อไม้ดองเหรอ อันนี้อ่ะ
อันนี้
อ๋อ
หมูกับผักกาดดอง
หมูกับผักกาดดองเนาะ
อันนี้
เอาอะไรดีเอาปลาก็ได้ค่ะปลา
ปลากระพง ครับแป๊บนึงนะครับผม
ร้านแกงร้านนี้นะคะ เป็นร้านแกงใต้นะคะ อูกินเป็นประจำเลยนะคะ ก็เลยแบบคุ้นชินกับพ่อค้านะคะเพื่อนๆนะ เป็นแกงทางนครศรีเขาทำแบบรสชาติที่แบบถูกปากมากๆเลยนะคะ ใครที่มา
คนละครึ่งนะคะ
ได้ครับ
ที่ตลาดนานานะคะ เชิญแวะมาที่ร้านน้องเขาได้เลยนะคะ ก็ทำอร่อยมากๆเลยนะคะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ ก็จะมีเป็นสองฝั่งนะ เป็นสองฝั่งนะคะเพื่อนๆนะ เราก็เดินเดินกันทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ของกินเยอะมากเลยนะคะทุกคน ขนมหวานนี่นะคะเพื่อนๆ บางร้านก็กำลังตั้งนะคะ อู้มาตอนประมาณ สามถึงสี่ โมงนะคะเพื่อนๆนะ ก็ตั้งกันซะส่วนใหญ่แล้วนะคะเพื่อนๆ ใครจะผ่านไปผ่านมาแถวลำลูกกาคลองสองแวะได้นะคะ ของกินเยอะมากๆเลย แล้วก็เป็นตลาดที่ใหญ่มากๆเลย มีที่จอดรถให้เยอะมากๆเลยนะคะใครมาที่นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าไม่มีที่จอดรถ มีที่จอดรถให้เยอะมากนะคะ คนก็เยอะด้วยเช่นกันนะคะเพื่อนๆ ร้านนี้คือคนเยอะมากๆเลย เป็นร้านขายแกงนะคะเพื่อนๆ โอ้โห
เคยเห็นไอ้นี่ไหมนุช เคยเห็นตรงตรง อันนี้ร้อยหนึ่งแน่เลย อ๋อ
ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ ก็คลิปก็วันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ พาเพื่อนๆชมเดินตลาดนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไปแล้วค่ะ